กราบสวัสดีครับจากแฟนพันธุ์แท้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ลี่ดาวอังคารนะครับผมมื้อนี้นะครับก็จะได้เตรียมของนะครับเตรียมบั้งไฟนะครับผมไปส่งลูกค้าอยู่ที่ภาคตะวันออกนะครับผมเดี๋ยวจะมาลุ้นนำกันนะครับว่ามื้ออื่นนะครับ จะเป็นลูกค้าจังหวัดใดนะครับผมเป็นออเดอร์รอบที่สองแล้วนะครับรอบนี้นะครับมาเบิ่ง ข้างนี้ครับตะกล้อง นี่นะครับผม นี่จะเป็นรุ่นบังละสามสิบบาทนะครับผมหกร้อยบังนะครับตัวนี้แล้วก็ข้างที่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสามหุนบังละห้าบาทนะครับ จะมีประมาณนี้แล้วก็โซนฟังพี ตอนนี้ก็กำลังเช็คของเช็คบังไฟให้ลูกค้าเพิ่นอยู่เลยครับแล้วก็จะมีบังกาบกล้วยนะครับอยู่โซนทางพีครับเดี๋ยว ถ้าพี่น้องไปเบิ่ง
ขนาดข้อนวมข้อย่อยยังสามร้อยนอนได้นอนดี โยออกลำดับก็พวกกยังผ่าน
นี่นะครับก็จะเป็นบังไฟกาบกล้วยนะครับผม นี่ครับตากล้องมันนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสอบบังไฟกาบกล้วยทั้งเบิดนะครับแต่ว่าลูกค้า มื้ออื่นก็จะเอาไปส่งประมาณ สองหมื่น บังนะครับประมาณ สองหมื่น บังอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้ในช่วงนี้นะครับลูกค้าก็สั่งเหมือนกันนะครับคือ บังไฟทออยู่นะครับนี่นะครับ จะเป็นในช่วงเทศกาลเลี้ยงบ้านถวายผู้ตานะครับผม คือขาดบ่ได้เลยคือรุ่นทออยู่นะครับลูกค้าก็สั่งไปประมาณสี่สิบบังนะครับผมบุญเดือนหกนี่ครับจะมีงานเลี้ยงบ้านงานไปจุดถวายผู้ตานะครับส่วนมากเขาก็จะเอารุ่นนี้แหละครับช่วงโควิดว่าหายังขายดีนะครับนี่เพราะว่ามันจุดบังไฟไงบ่ได้เขาก็เอารุ่นนี้ไปจุดเป็นประเพณีอีสานแทนนะครับครับผมก็ขอขอบคุณลูกค้าหลายๆนะครับ ออเดอร์นี่เป็นออเดอร์รอบที่สองของปีนี้แล้วนะครับทางลูกค้าทางโซนภาคตะวันออกนะครับผมจะจะมีประมาณนี้แหละครับผมถ้าพี่น้องท่านใดนะครับสนใจในบั้งไฟหน่อยนะครับอยากได้อยากได้ไปจุดเหรียญหรือว่าอยากได้ไปขายต่อนะครับช่วงนี้นะครับร้านที่ลี่ดาวอังคารเฮายังมีครบทุกรุ่นนะครับยังมีให้บริการพี่น้องครบทุกรุ่นอยู่นะครับผมครบทุกรุ่นเลยนะครับแต่ว่ากันอีกจักหน่อยไปช่วงพฤษภามิถุนาไปนี่ก็จะ เป็นบางรุ่นพี่น้องอาจจะบ่ได้นะครับก็เดี๋ยวจักหน่อยนะครับจะได้ขนของขึ้นรถกันแล้วครับผมครับ